ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Food Hub Icon Chef Table นะครับ เพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมฮะว่าร้านที่มันเป็นลักษณะของ Chef Table มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารู้จักกัน ในเบื้องต้นเนี้ยผมจะอธิบายก่อนนะครับ คือ Chef Table เนี่ยก็คือร้านอาหารที่ปกติคุณจะสั่งเองใช่ไหมครับ คุณอยากทานอะไร แต่ที่นี่เชฟจะเป็นคนจัดการให้เองครับ อาจจะสงสัยนะครับแล้วก็งงอ้าวแล้วแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเชฟที่ทำร้านเกี่ยวกับพวก Chef's Table เนี่ยต้องเป็นเชฟที่เก่งเก่งมากเก่งเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเขาจะเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะสำหรับคุณนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์เลือก แต่คุณมีสิทธิ์อร่อย อร่อยมากกว่าที่อื่นแน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทดลองทานอาหารกันครับ ไปครับ
Send a little love on through, send a little love on. Let you know I'm thinking about you, let you know. Oh. Send a little love on through, send a little love on. Let you know I'm here for you, let you know. Oh.
ครับ มาแล้ว มาแล้วนี่ครับเมนูอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าทานนะครับ น่าทานเหมือนเมนูทุกเมนูครับ ยังไงก็ยืนยันว่าน่าทานมาก เดี๋ยวเราค่อยมาถามเชฟกันนะครับ ของเปิ้ล
มันเหมือนเบคอนหรือเปล่า
อืมงั้นเดี๋ยวลองถามเชฟกันดีกว่านะฮะ
หรือว่าเป็นเนื้อ
แล้ว
เป็นเนื้อครับผม
เป็นเนื้อใช่ไหม
อืมลองดูนะครับ ดูว่ารสชาติเป็นยังไงเอ่ยโอ้อืมอร่อยมาก
เหมือนที่เขาบอกใบ้ไว้ให้หรือเปล่าขออนุญาตผ่านดู
ครับ ครับ
น่าจะเป็นไส้กรอก
ได้ครับ
ไส้กรอกก็ว่า
มันคืออะไรเอ่ย
เนื้อในเขาตรงไหมครับ
อืม
ตรงสเปคไหมครับเป็นเนื้อกุ้งใช่ไหมครับ
อ๋อเขาเฉลยเรานิดหน่อยแล้วของผมนะครับเชฟก็จะทำอะไรนะครับอือหือว้าวอ่ะน่าทานกรอบหน่อยนะฮะคืออันเมื่อกี้มันจะนุ่มลองทานดูครับมีทองด้วยมีทองนะอืมอร่อยมาก